ช่วงนี้พายุดีด้วยครับ พายุกำลังเข้าเลย
ถ้าเข้าผ่านอุทยานมันเก็บแล้ว แต่ถ้ามุดมันมาทางถนนก็มันแบบมันเห็นสังขารเออมันจับไม่ได้ไงมันตรวจไม่ได้ไง แต่ถ้ามันเข้าอุทยานในอุทยานมันเก็บแล้วก็เลยกลายเป็นว่า เข้าไปซื้อตั๋ว อยู่ เออ
อืมเนื้อย่างครับเนื้อย่าง
อยู่ยังไงอยู่ในห้องแหละเดี๋ยวกูโทรให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรให้
นี่ครับสูตรใหม่นะครับ นี่
โอเคโอเค
อืม โอ้โห กัดส่งวัด ส่งวัดอุ้ย ตึงแล้วนะ ไอ้เชี่ยกัดส่งวัด เอาไหมเอาไหม อยู่แล้ว อยู่แล้วไม้เดียวเลย สวยด้วยสวย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูก โอเคครับ อ่าแบบเนื้อลูกนะ
เกือบสี่โลครับตัวนี้ปล่อยแล้ว
อ่าแป๊บหนึ่งลูกใจเย็น ปล่อยอ่าไปหา อ่าโอเค บายลูก เห็นปะ กัดไม่โดน เห็นปะ ไล่เว้ยไล่กัดไม่โดนสามไม้เลยเฮีย ผ่านกบพันแล้วเห็นปะ อืม กัดไม่โดนเหรอ อยู่แล้วนี่ไงล่ะ เก่งข้อมือรอเลยจ้า ตามมาตามออกมา เบี้ยวอีกแล้วโอ้ยอยู่ มันมุดลงต่ออยู่อยู่อุ้ย ช่อนปะวะอุ้ยโดใหญ่วะ เดี๋ยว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  สนามนี่ ชะโดป่า ไซส์สวยโอ้โหเหี้ยกูจะถูกช่อนได้แต่ชะโด โอ้โห